ถึงเก้ากัน อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไป มากันเลยเด็กๆ
หนึ่ง
นี่คือเลขหนึ่ง เราจะต้องเลือกสีมาระบาย เราก็จะระบายตามไข่ปลาลงไป นี่ก็คือเลขหนึ่ง เราจะระบายให้มันเต็มไปเลย โอ้ย มันล้นออกไป ด้วยฝีมือขั้นเทพมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เออ ลบได้เปล่า เอ้ย อย่า ลบมันลบทีเดียวหมดเลยอ่ะ เอา เอาแค่นี้ เลขหนึ่งนะครับทุกคน เลขหนึ่งนะเด็กๆ เขียนอย่างนี้นะ เลขหนึ่งนะ โอเค ไปเลขต่อไปกันเลย
สอง
เลขสอง เขียนจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ขีดลงมา มีโค้งเล็กน้อยลงมาถึงพื้นข้างล่างก็ขีดลงมา โอเค สวยงาม เราเลือกสีตามใจชอบได้เลย นี่ นี่คือเลขสองนะครับ เป็นภาพสามมิติมาแล้ว อ่า เลขสองสีแดงนะครับ และแต่น้องๆจะระบายสีอะไรก็ได้นะครับ นี่คือเลขสองมันเขียนอย่างนี้ ไปต่อ
สาม
go เลขสาม three three ฝึกเขียนไปเรื่อยๆมันจะเป็นเอง เขียนซ้ำๆ นี่คือเลขสาม three
สี่
สี่ four ขีดลงมาจากข้างบนมาข้างหน้า แล้วก็ลากไปข้างล่าง แล้วก็ขีดจากข้างบนลงข้างล่าง โอเค สี่
ห้า
ห้า ขีดลงมา แล้วก็โค้ง แล้วก็งอขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ขีดออกด้านข้าง จ้า เลขห้าจ้า ทำตามเลยนะเด็กๆ เขียนอย่างนี้เลยเลขห้า โอเค โอเค ห้า
หก
เลขหก ทำหัวจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ต้องขีดจากข้างบนลงข้างล่างสิ แล้วก็มาม้วน นี่ อย่างนี้ตามลูกศรเลยนะ ม้วนหนึ่งรอบ ปั๊บ โอเค นี่คือเลขหก อย่างนี้เลยนะ
เจ็ด
เจ็ด ขีดจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ นี่ โอเคไหมเด็กๆ นี่คือเลขเจ็ดนะครับ เซเว่น เจ็ด เลขเจ็ด
แปด
แปด แปดก็หมุนเป็นวงกลมเลยนะ เป็นรูปนี้เลย ตามลูกศรเลยนะครับ นี่ วนไปวนมา นี่คือเลขแปด โอเค
เก้า
เก้า ทำหัวก่อนเลย เลขเก้า แฟบ เลื่อนลงไปข้างล่างครับ เลขเก้า นี่เลขเก้า ต่อไปก็เลข
ศูนย์
ศูนย์ รู้จักไหมเลขศูนย์ครับ เป็นวงกลมอย่างเดียวเลย เหมือนรูปไข่นะจ๊ะ เลขศูนย์จ้า เขียนหมดนี่ก็ เขาเรียกว่าหนึ่งถึงสิบนะจ๊ะ หมดนี่ก็โอเคแล้ว หนึ่งถึงสิบ นี่ นี่เลขศูนย์ โอเค อย่าลืมไปทำตามนะเด็กๆ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยล่ะ เดี๋ยวพี่จะหาคลิปของเล่นใหม่ๆมาลงอีก
หนึ่ง